เอ้า แม่นหยังนี่ โอ้ย เนาะ พุ้นน่ะ ขาว่าแม่นนั่นน่ะ ฮากไม้ โอ้ย คืองามแท้เจ้า เป็นปุ่มเป็นงนเลย ป๊าด พี่น้องเนี่ย มึงเนี่ยค่ะ มึงเนี่ย เป็นเส้นเป็นสายเลย โอ้ย พุ่นพุ่น แม่นหมดพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บกันมานี่ เฮ้ย สิตัดกล้อง ตัดกล้องไว้จั่งเอาตามาเก็บใส่เทื่อเดียวพี่น้องค่ะ ตรงนี้ เป็นแถวเป็นแนวเลย โอ้ย คือฮอดที่บึงผา พุ้น โอ้ย จั่งซี้แล้วนี่ แก่นไว้มันหัวหญ้าคา ตัดจั่งซี้โลดล่ะ มันบ่ได้หลวงบ่ได้หลายดอก เอา อันนี้เห็ดผึ้งหวาน เป็นหยัง ลา นี่ โอ้ย ปวดแอวแล้วบัดนี้ หลายๆ ก็ปวดแอว นี่ นี่ค่ะ เอาไปเอามา จักทางใดตัด จักทางใดใส่ถุงมือ โอ้ย พ้อดงคักเลย นี่ค่ะ
แปลว่าขี่รถกลับไปเนาะ ย้อนเข้าไปว่างั้นเถอะ
ซั่นเฮาสิว่าย่างมาป่าอยู่ขวามือ เฮาสิว่าติเนาะ คันนั่นน่ะ โอ้ย พี่น้องค่ะ สิไปไหวบ่ข้อยผู้เดียวบัดนี้ คือมาหลายแท้เห็ด เอ้า แม่นหยังนี่ โอ้ย เนาะ เออ พุ้นน่ะ ขาว่ามันนั่นน่ะ ฮากไม้ โอ้ย คืองามแท้เจ้า เป็นปุ้มเป็นงนเลย มีใจก็ตามมานะคะ หลายไฮ่หลายเฮือน คือจั่งฝนสิตกนี่ละบัดนี้ เวิด เนี่ย เนี่ย อุ้ยตุย อุ้ยตุย จ้ามาเด้อพี่น้อง ข้อยย้านมันนั่นนี่ มันนั่น อัน อีหยังก็ล่ะ ข้อยย้านดอกมันหัก ตัดบ่หลายดอกค่ะ อัน พุ้นน่ะ อึบ นั่น นั่น ออกบ่หลายเด้อค่ะเด้อ ปัจจุบันคือตัดเอา งัดละดอกหัก เสียดายดอก ดอกนี้แมงบ่ สวยเลือกได้ พู้นน่ะ มาเนี่ย ค่อย อีพ่ออีแม่ พะโลพะงาน มาเลอมาเขือ โอ้ย ค่อยปีนขึ้นภูมาเอาเห็ด อึ๊บ หนักอะไร เดาเอาเด้อ ปฏิว่า โอ้ย บาปยายตาเศร้าหาบหาบ แบบมีความสุขเด้อค่ะเด้อ เศร้าอยู่หังม่วน หนักกะตาเห็ดเนาะ โอ้ย ลูกข่อย โอ้ย ข้อยบ่เห็น ข่อยขอโทษ เลียดดอกหนึ่ง อ๋อ อันนี้คือแมงแท้ เป็นไง ชันสูตรสิ เออ ได้ ได้ ปื๊ด นี่หยัง แฟมิเลียน โอ้ แฟมิเลียน เพื่อน เพื่อน ได้บ่ ขาอยากเน่าเด้อค่ะเด้อ อมน้ำ ขออนุญาตตัดออกหลายหลาย นั่น บ่ได้ซ้ำอันนี้ นั่น ได้อยู่ ไม่ คลิปสองนี้เห็ดผึ้งเลือดล้วนๆ เด้อค่ะเด้อ ของแซ่บล้วนๆ เลยจ้ะ อ้วน อ้วน แม่นเหมิดพุ้น อ้วน จึมคึม เป็นหยังนี่ โอ้ย เน่า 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 เต็มกะตาอีก โอ้ย ว่าสิว่าไปเอาถุงเห็ดกัน สิได้แบกเห็ดออกไปใส่รถ เต็มถุงเต็มตาแล้ว ปัดโธ่ คือหมานแท้มื้อนี้ ยายตา ว้าย อะไรนี่ นี่อะไรนี่ ได้ไหม อมน้ำไหมคะ ไม่อม โอ้ย ขอโทษค่ะ โอ้ย บ่ได้ละพี่น้องค่ะ ขาเน่าเด้อค่ะเด้อ โอ้น่ะ สิได้แต่ดอกละนี่ อุ้ย ป๊าด บาดนี้พี่น้องเอ้ย ทั้งหลาย พู้นนะ แม่นหมดบาดนี้ เต็มตาอีกแล้วจ้ะ เต็มสามตาแล้วจ้ะ โอ้ย พุ่น เดี๋ยว อยู่ในเฮิกเฮือไม้นี่ โอ้ย แดด อดสาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ บ่เห็นหุงคือกันละ ผู้ปาดเห็ดก็เลย สิได้ปิ้นทาง เอาตรงนี้ขึ้นมันสิได้ ที่มันเหยียบ เดี๋ยวละ อุ้ย เอาบ่ได้ดอก ดอกสิขาด นี่ คันดึงขึ้นมา เห็ดเผิ้งหวานป้า เห็ดเผิ้งหวานก็พ้อเห็ดเผิ้งหวาน โอ้ย หนีไม่ไหม จะมาทับคอไว้อยู่ ขาเน่า ขาเน่า ขานอน ออกบ่หลายเด้อค่ะเด้อ มันงัดยาก พู้นน่ะ แม่พญา โอ้ โอ้ ตาย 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 ของงาไม้ แดดหลาย ข้อยย่างก่ายเห็ดพี่น้องค่ะ เนี่ย เฒ่าแล้ว ไปหมดแล้วตา เอามาหมานแต่หมานอยู่ผู้เดียวติข้อย เสียงคือเป็นตา นั่น กำลังสิว่าเสียงคือเป็นตาไปแล้วค่ะ ได้ครึ่งเดียว ขออนุญาตตัดแบบนี้เลยนะคะ หนอน หนอน นั่น หนอน โอ้ย หนอน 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 โอ้ย เห็ดอยู่นำเงานี่หนอน เอา เสร็จละ เห็นมุบมุบ เห็นมุบมุบ เห็นมับมับ โอ้ โอ้ ค่อยสิ พี่น้องค่ะ หลายโพดหลายโพ เนี่ย แม่นเมิดบ้านนี่ เนี่ย แม่นเมิดค่ะ เต็มเลย อิหยัง โอ้ ดอกนี่ เกือบขึ้นลานำกัน อะไรนี่ พูวีพีวีอยู่นี่ มางัดเล่น บ่กินก็งัดเล่น โอ้ยเนาะ พู้นน่ะ มีแต่ดอกงามๆ เพีย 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 โอ้ย มาตัดเล่นเนาะ โอ้ย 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 ขอโทษ ข่อยนี่ละบาดนี้ โอ้ย นี่ละ พู้นน่ะ เข้าป่าขี้มูกไหล ขี้มูกไหล โอ้ย ได้แต่ดอก เต็มตาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จะเต็มตาแล้ว เต็มตาแล้วพี่น้องค่ะ เต็มตาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ โชคดีมีเงินใช้รวยๆ สุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ